เออเดี๋ยวสิหัว มาก่อนเลย มาก่อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึงพ่อจะดูกระทะก่อน
ย่า ย่านี่
อะไร
มาดูกระถาก่อน นี่
แข็งแรงทนทานผลิตด้วยเหล็ก ผลิตด้วยเหล็ก กระทะเหล็กขาวอะไรเนี่ย
อยากได้แบบไหนอ่ะ
แบบ ราคาเท่ากันเลยเหรอ
ร้อยเก้าสิบสี่บาท นี่สองร้อยห้าสิบ
แล้วกินเป็นยังไง
เทฟลอน
คือไม่ติดกระทะบอก
อืม
ใช่ไหม
อืมใช่ อันนี้แม่ว่าดูมันบางไปนะ
นะครับ
นี่
ก็เลย
อันนี้แม่ว่ามันบางไป ชอบแบบไหนอ่ะ
เพียงเพียงอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
มันเจอแล้วมันเจอแล้วที่นอนที่นอนอยากเอา
เจออะไร
ไปบูที่นอน
ที่นอนอะไรเหรอ
ย่าหนูจะดู นี่อย่าเอานี่
ไหน
นี่
ไม่ใช่ที่นอนอันนี้ผ้าขนหนู
ทำไมอยากผ้าขนหนูอ่ะ น้องเอาไป
ก็จะกดไปได้ไหมล่ะ
ได้ได้
ไป
เอาน้องเพลงถ่ายให้ย่าหน่อยแม่ เพลงถ่ายให้ย่าหน่อย
โอเค
ไม่ต้องกดเด้อถือไว้
โอเค เอาละ
เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป น้องเพลงเพิ่งไปเดี๋ยวรอดูฟ้าดูกระทะก่อนนี่